ส่องเค้กหน่อยส่องเค้กหน่อย นี่วันเกิดน้องอลินนะคะสองพฤศจิปีหกสามเจ็ดขวบแล้ว เดี๋ยวเราไป Surprise น้องอลินกัน อ่ะพี่หน่อยเดินไปก่อน ต้นค่ะ ช่วยร้องเพลงกันนะพี่หน่อย
อ่าพี่อลินนู่นแม่มา Surprise แล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้โห
Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
อ่ะให้น้องโมซาร์ทเป่า
อ่ามองกล้องมองกล้อง
เป่าด้วยกันเป่าด้วยกันไม่เป็นไรเป่าด้วยกันให้น้องเป่าก็ได้ลูก
ต่อด้วยกันต่อด้วยกันหนึ่งสองสาม
อลินเป่าบ่อยนะให้น้องเป่ามั่ง เออเออ
เย้ เย้เย้ไหมคะน้องโมซาร์ทเย้ หม่ำหม่ำไหมหม่ำหม่ำ
กินไหมกินกินอ่ะเดี๋ยวให้แบ่งเดี๋ยวให้แบ่ง
กิน
เดี๋ยวเอาไปตัดก่อน
ถ่ายเด็กๆทุกคนเลยนะพี่หน่อย
ไปนี่ไปนี่
เอาไหนคะ เอาไหนคะลูก
ไปหยิบเลยหยิบเลยโมซาร์ทหยิบเลยค่ะ
เอาวันนี้อ้อเล่นเอาเอาไป
กินข้างบนลูกกินข้างบนเดี๋ยวมันตกน้ำเออ โอ้ยมันจะตกน้ำมันจะตกน้ำกัดเลยค่ะกัดเลยกัดเลย อ่าใบกินไม่ได้นะลูกใบมันเป็นของปลอม ใช่ของปลอมกินไม่ได้ทิ้งไป
อ่าลูก Surprise ไหม ฮะ
เป็นไงบ้าง
อ้าว Surprise ปะ Surprise ปะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับอามโอ้ยดูปากที่น่ะดูปากที่น่ะ เออโอ้ อร่อย เป็นหมาน้อยเลยเนี่ยดูปากที่นะตอนแรกหมามาป้อนอ่ะไม่กินต้องให้ป๊าป๊ากินก่อนแล้วป๊าป๊ากินแล้วเขาก็ถึงกินนะ อ้ามน่ารักจังเลยหมาน้อยของหมามาเล่นน้ำหิวละสิอุ้ยดูยืนเรียบร้อยเชีย นะหนึ่งขวบสิบเดือนครับฉลองวันเกิดพี่อลินเจ็ดขวบ สองพฤศจิกหกสามเราอยู่ที่ Centara Grand Mirage อืมหลังจากกินเค้กเราก็หม่ำนมครับ หม่ำมัมหม่ำมัมเดี๋ยวไปเล่นน้ำต่อนะ อืมหม่ำมัม เก่งจังเลยครับ หม่ำมัมเก่งจังเลยครับ